อันนี้ก็จะเป็นพวกหินนะ หินที่ว่าน้ำทะเลซัดขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้หินก้อนเล็กๆน้อยๆจากก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ยนี่เป็นหินทะเลทั้งหมดเลย ซึ่งใสมากดูสิครับเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ยโอ้โห อย่างกับพลอยเลยครับ แต่ว่าเป็นหินนะ อ่าดูสิครับ อ่า โอ้โหดูนะครับ ที่ถูกทะเลพัดกลืนกินเข้ามา เต็มไปหมดเลยครับ นี่ เยอะมากอันนี้ก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่งเนาะ อ่าของเกาะล้านนะที่ที่ผมมา อ่ามามามาเนี่ยครับมาทำงานเนาะ อืม โอ้เนี่ยครับผม หินนะครับ ดูดิอย่างกับถ้วยเลยครับ ก็เป็นธรรมชาติที่ว่าที่ที่ทางบ้านผมมันไม่ค่อยมีนะ บ้านผมจะเป็นจะเป็นอันนี้มากกว่าครับเนี่ยดูหินนะ เออ เต็มมาหมดเลยครับ นี่บรรยากาศชายชายทะเล มุมนี้เงียบครับไม่มีใครเลย ปูก็เยอะวิ่งกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ อ๋อ แม่ใครชอบมุมสงบเนาะ แล้วก็เดินหาดูจะมีแถวหาดแถวแหลมแถวนี้นะครับ แต่ก้อนหินนี้ออกไปไม่ได้นะเขาเขาจับนะครับ ได้แต่มองเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าอ่าเอาเอาขนขนขนไปไม่ได้นะ <laughs> เป็นธรรมชาติครับผมของธรรมชาติอยู่ที่นี่เนาะ อ่าแล้วก็นั่งพักผ่อนแต่ว่าหิน มีโซนที่ว่าเป็นหินมีโซนที่ว่าเป็นทรายนะเป็นหาดทราย และน้ำก็ใสมากเลยครับ เนี่ยดูน้ำนะครับ ซัดขึ้นมาโอ้โห ขาวจั๊วะเลยครับไม่มี ขุ่นเลยครับ อืมนะเขาน่าจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะ แล้วก็ซัดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหลือเท่านี้ครับเนี่ย นี่ครับผมเป็นหิน เออใครชื่นชอบเนาะ มาเที่ยวท่องเที่ยวดูธรรมชาติแต่อย่าแอบเอาอย่าเอาไปเป็นกระสอบไม่ได้นะ เออเดี๋ยวเขาจับเอานะครับ ถ้าก้อนหนึ่งก็คงไม่เป็นไรผมว่านะไม่รู้นะ <laughs> อันนี้พาพามามาดูธรรมชาติที่ว่าแถวอ่าวไทยอะครับผมเนี่ย อ่าโอ้กว้างใหญ่ไพศาลเลยครับ ทะเลบ้านผมมองมีมีแต่เขา กับเอ่อที่นี่มีแต่ทะเลเนาะ ครับแหล่งโขดหิน ธรรมชาติมีทุกที่ครับผมเพียงแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสไหมเท่านั้นเองเนาะ อ่าผมก็นานๆก็ได้มาสัมผัสทีหนึ่ง อ่าอึ๊อ่านะสวยดี เนี่ยครับผม หิน ถ้าทางบ้านผมนี่จะเป็นว่าหินแม่น้ำโขงเนาะ ที่มันไหลมานะ แต่อันนี้เยอะมากครับ โอ้โห ดูสิครับ ก้อนหินแต่ก้อนใหญ่ๆเนาะ อ่า แล้วก็พัดมาเหลือก้อนแค่นี้ นี่เป็นหิน โอเค คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ก้อนหินแบนๆครับ โอ้โห ขัดที่ใครน่าจะเอาดีเลยนะ ผมว่านะ มันคงเค็มดี <laughs>